สนับสนุนโดย ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ได้กลับมาสวมชุดนี้อีกครั้งเราก็ยังเท่เหมือนเดิมนะเนี่ยนึกถึงชีวิตสมัยก่อนแต่ก็ดีนะที่ตอนนี้เราได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข สวัสดีครับฝนฟ้าอากาศผมทหารผ่านศึกบีกมลาสนะครับ แอบนึกถึงคืนวันเก่าๆครับวันนี้ก็เลยนำเครื่องแบบมาสวมใส่นึกถึงตอนไปออกรบ มันทั้งเครียดทั้งกดดันแต่ก็อยากทำเพื่อปกป้องบ้านเมืองของเรานะครับเดี๋ยวนี้เรี่ยวแรงจะทำอะไรเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ค่อยมีแล้วล่ะครับแต่พอที่จะอัปเดตข่าวสารบ้านเมืองเรื่องของสภาพอากาศนี่ผมก็พอรู้เดี๋ยวจะอัปเดตให้ได้ฟังกันช่วงนี้ลมหนาวเริ่มอ่อนกำลังลงทำให้การสะสมของฝุ่นในอากาศได้ง่ายขึ้นค่ะเพราะไม่มีอะไรมาช่วยพัดฝุ่นอย่างแถวแถวดอนเมืองเมื่อเช้านี้ทีมข่าวเก็บภาพตอนนั่งรถผ่านท่าอากาศยานดอนเมืองมองแทบไม่เห็นสนามบินเลยค่ะเหมือนมันหายไปเลยมองไปทางไหนเห็นแต่ฝุ่นเต็มไปหมดค่ะหลายๆพื้นที่เองก็ไม่ต่างกันแนะนำว่าช่วงนี้งดกิจกรรมกลางแจ้งไปก่อนและสวมหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า กันด้วยนะครับ ส่วนอากาศแต่ละพื้นที่มันยังเย็นอยู่หรือเปล่าครับเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปเช็คกันหน่อยเริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือนะครับ ภาคเหนืออากาศหนาวเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสยอดดอยอากาศหนาวจัดค่ะภาคอีสานเช้าๆอากาศหนาวเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาค่ะภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาภาคตะวันออกตื่นมาสัมผัสอากาศเย็นๆต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาทะเลคลื่นไม่สูงมากค่ะภาคใต้อากาศเย็นในตอนเช้าฝนตก สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แถวแถวพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเช้าเช้าอากาศเย็นต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาค่ะ ทุกคนครับวันนี้ สาม กุมภาพันธ์เป็นวันทหารผ่านศึกไม่ใช่แค่ตัวกระผมนะครับยังมีเพื่อนๆทหารอีกมากมายที่ต้องเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองบางคนถึงกับเสียสละชีวิตด้วยตัวของเขาเองเลยผมน่ะคิดถึงทุกๆคนจริงๆอยากจะโทรไปหากันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับคิดถึงอดีตวันๆเหลือเกินโอ้ยส่วนตอนนี้กลัวว่าจะสูดควันเข้าไปผมขอเข้าบ้านเลยกันแล้วกันนะครับลาเลยครับสวัสดีครับ เอ้ยเพื่อนๆจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วเนี่ยคิดถึงจังเลยนะเนี่ยอากาศแต่ละที่ก็ไม่ค่อยจะดีเลย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ